เคเอาเลย เออ นี่มาอีทยอยไปมื้อนี้เนาะ
เลี้ยงไม่โชว์
ทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน แล้วก็สวัสดีปีใหม่เด้อสุขุสุคนร่ำรวยสุคนเด้อพี่น้องเอา อ่าสวัสดีว่าตอนนี้ค่อยก็สิได้ไป โฮมกับทีมงานสาวสีท่าเพิ่นนะเพราะว่าสาวสีท่าเพิ่นล้มหมูตัวนึงมื้อนี้นะเพิ่นโทรโซนแต่เมื่อคืนนี่นะ อ่าก็จะไปนะสายๆเติมละพี่น้องเอ้ย เอ้ยสิได้ไปหาอยู่หากินอยู่พุ่นละเออ หากินนำสาวสีท่าพุ่นละมื้อนี้นะถือว่าทีมงานก็หลายคนอยู่ได้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ติดตามไปนำการบรรยากาศมันสิเป็นแบบเรื่อยๆพี่น้องเอ้า ตอนนี้กำลังขับรถไปเฮิรนสาวสีท่าพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นมีรายการอาหารดีนะรอบนี้นะ นะก็เคยจะฮอดแล้วเนาะอย่างน้อยหนึง มาฮอดเฮิรนสาวสีท่าแล้วป้าสาวสีท่าเพิ่นแต่งตัวงามเลยวันนี้นะ
บายดี
โอ้มีดเผาหลอดยานเนี่ยเขาจะ
แต่งตัวงามเป็นพิเศษเพราะว่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด
เออโอ้
้
อ่าวันนี้เจ๊เพิ่นเลี้ยงนะพี่น้องเอ้ย เฮ้ยทีมงานเราก็หลายคนมา
เธอไปขึงจอกรถเฮาทะเลรอบไปเด้
โอ้อันนี้แหละอุปกรณ์เฮ็ดเพิ่นเดี๋ยวนี้นะ
อันนี้นะยายเอ็นหมูกระทะ
เออเครื่องประกอบเฮ็ดหมูกระทะ แบบเลอเสื้อกระทะ
แมน
ได้ปกระทะ
ฮะ
ได้แล้ว เอามาแล้ว กระทะกระทะไฟฟ้า
เออเอาไปค้างใส่กระทะแล้วบ่
แมน
เอาเป็นโตแล้วบ่
เอาไปต้อน
<laughs> อย่าเอาเป็นโตไปค้างจะโลดจ้อยเอา อันนี้ถือว่า สูตรหมูกระทะได้ เครื่องประกอบโอ้หลายอย่าง ค่อยก็ได้กินตั้งแต่หึงละจนลืมละ สิได้กินอีรอบนี้ละ เอา คือสิแซ่บได้กินแต่หึงละ
แซ่บแน่นอน
หัวหน้าปลาซิวเด้เคยกินบ่หมูกระทะนะ
บ่ได้
ฮะ
ไม่เคยได้
ไม่เคยกิน
บ่
เคยกินแต่กระทะ
กระทะไม่ฟาด
กระทะไม่เคยกินแล้วไม่เคยเห็นกระทะ
เออ
เห็นบ่มาดึกมาดื่นเดี๋ยวแม่เอากระทะฟาดเป้งอันนั้นน่าจะกินนะ
เออกระทะนั่นแหละเพิ่นเคยกินนะ
ดูบ่
เคยไม่เคยแล้ว เพราะว่าพระบอกเอา
สาวฟองมาถือเพิ่นนี้
คือพักค่อย
เออผักเพิ่นนั่นนะผักเพิ่นเขาฮ้องว่า
พักอันกินกับผักกาดแล้วก็
ผักกาด
ซี่หอม
ผักซี่บ่นี่นะ
แม่
เออค่อยเว้าขิวค่อยเว้านะ
พักซีลาว
แซ่บบ่
แซ่บ
ค่อยเว้าขิวค่อย
คิว
เออ
มากเลย
มีมาก อ๋อสาวฟองเก็บผักมากินกับหลายนะถือว่าระยะนี้ผักมีซีซ้อมเฮาหลายช่วงนี้นะผักโบหอมหลายหลาย โอ้โธ่ สุดยอดเลยนะ
เต็ม
เราว่า
สบายดี
สองสาม
สาวซอนเพื่อเสื้อเสื้อขาวคือสงกรานต์ก็ดอ
อ่าข้อทวันนะ
บ่
ผิดกฎบ่ ไปแล้วมี
บ่แลมันงามกว่าเก่า
อันลีโอ้
เสื้อน่ะได้งามนะ
ข้ามตะวิทอ่ะอ๋อช
โอ้
<laughs>
อกแสนล้านนึงนะ
กำลังจะหาเงินเฮอพี่เฮอแล้ววันนี้เจอ
เสื้องาม
ลดแล้วล่ะ
ยอละมีปงก็ย่ายอละ โอ้ถ้าทีมงานก็เริ่มทยอยทยอยมานะแต่ละคน เลย
ติดแก้วติดแก้วมึงให้นานขาวๆ
โดยเฉพาะนั่นนะกระต้าเพิ่น
ครับ
โอ้ต้นผักโบ
สบายดีปีใหม่เด้อ เอฟ ซีทุกคน
ผัก โอ้ผักโบหอมสาวสีท่าลายได้ ปาโต
เต็มกระต้า
คนดุคนมั่นเลยสาวสีท่าเนาะ ผักโบผักหอมบ่อึดเลย
คอยกระดูผู้เดียวดูเอา
ไปดูอาก็ดูกินไหมเอาล้างบ่ดีนะอึ๊บ เอ้ย ทีมงานเท่ากับพอเดียวหนังเฝ้า แผนกพ่อโคจี้หมูนะพี่น้องโอ้ต่อหลายคนได้เสียเซลเลยนะทีมงานเท่า
เอาเอาอันนี้ไปเป็น
นี่อุปกรณ์ อันนี้นะเส้นเพอร์เส้นร่อนบ่
เส้นกะล่อน
เออเส้นร่อนเฮ็ดเข็ม
เส้นกะล่อนคือบ่ปั่น
เฮ็ดหมูกระทะบ่ภาษาภาษาลาวเขาว่าเลย สินดาดเออ
สินดาด
ลาวสินดาดเนาะ ภาษาประเทศเพื่อนบ้านภาษาไทยหมูกระทะ เออ อันนี้แหละหัวหน้าปลาซิวเพิ่นว่าค่อยมีเคยกินว่าค่อยกินแต่กระทะมี โอ้ล้างผักมีซี่ซ้อมจะคืองานดองแล้วเนาะ คืองานดองแล้วจะสอนงานดองอีบ่จะสอน งานดองรอบสองบ่
ค่อยยังได้งานดองได้
ยังบ่ อะไรโอ้ปีนี้บ่
ค่อยมีเงินผู้แล
มีเงินผู้
อันนั้นโผค่อยอยู่คอค่อยจะเธอ
เอาผู้ไม่ได้หายได้
โผมาขออยู่
อ่า
อ๋อ โผเลอโผเก้าหรือโผไม่
โผไม่
แต่สอนจะได้โผไม่เลย
โผเก้าก็ไม่มากคอจะปะเนี่ย
โอ้เด้อ
เบเซ่นี่ กูรู้จักได้ ได้น้ำมีบ่นะ
จนอาหารกันกินเท่ากับ ได้ทีละจี้แล้วถือว่าทอดน้ำหวดให้มันคุยแล้วก็สิคูดเอานะคูดแล้วก็พอเดียวปาด ปิ้งก็ได้หมูกระทะไปนำนะ ถือว่าหลายๆเมนู ตามอัธยาศัยเลยเพื่อเยอะไปเลยเฮ็ดกินเลยนะรอบนี้นะ โอ้บ่ว่าเป็นพ่อโคคือแล้วเนาะ คืออะไรคืออะไร โอ้สีหนังมันคักเลยเนาะคุยคักเลย
แม่แย่มันเอาอยู่แล้ว
เออนะ
หูมัน
หูหมูบ่เออหูหมูปิ้งบ่วันนี้นะ โอ้
หูหมู
โอ้ตัวก่อไฟเขากันเนาะได้ใจเลย
คักเลยคักเลยมื้อนี้นะ
โอ้ปิ้งไปพร้อมแก้มไปพร้อมนะ
ปิ้งหูมัน เอา
กูกูจะถ่ายเบื้องหลังเลย
ปิ้งนมมาเนาะ ตัวนี้ละของมักนะ
คอยขัดหมูเฮาตัวนี้
นี่ผู้ชายหาเองเด้อมาไม่โห
สบายดี
ดีไปไม่ไล่
ไปแบบขนมน้ำปลาจะได้ไปกินได้สองถุงแล้วเด้อ
โอ้บ่ว่าซอยหูปิ้งหูบ่ปิ้งหูหมู
แก้วชูชูว่ามีแปลงแก้วชูนะ
โอ้ปิ้งหูหมู
ว่า เอ้ามีพงนี่ล่ะแปลงแก้วไว้นี่ล่ะ จำ
สาวแยะยิบดูเออสาวแยะอ๋อ อันเด้ถือว่าทีมงานทีมงานผู้นั้นกินข้าวตะไฟพี่น้องเอ้ย อ่าไอ้น้องยิงเขาซนนึงก็ อ่าซอยพี่ได้ใส่ถ้วยใส่จานอย่างดี
ไปหาปิ้งกิน เลิกให้กินแล้ว
ข้านแต่แก้วนะจังได๋ค่อยสิไปแปลงแก้วกันมื้อนี้นะ
เฟ่ได้นะเยอะเลยกิโลละ
ปลาสะพอนมีอ้อแต่จักวันนี้เนาะสะพอนเนาะ บรรยากาศตอนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง อืมมนต์ชื่นโฮเซลพ่อแม่พี่น้องมาเซลเซล เพื่อนมิตรสหายหลายๆคนนะพอเดี๋ยวมากินซุ่ม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ทำพันนี้
โอ้
มากินนมนะ
สุกแล้วปิ้งนมเนาะ
กินนมนอนไหมไหม
บ่แล
สิเลิศนมนะ
นอนเลย
กินไปซื้อบายก็มีแห้งนะกินแล้วดูจะค
บายเอาไปซื้อจากบายแล้วไม่แห้ง
ำบายแล้วจ้าจ้ะ
นี่เพื่ออย่างนี้จ้ะ
เฝ้าแต่ไฟสองคนคืออะไรคืออะไร คนละฟ้า คนละฟ้าข้างนี้คืออะไร
คือเผาตัวไผ่
เออบ่คือสิแอนเดียวเอาซีนมากิน
เออลอยลอย
พ่อเอาถือก็ได้
ฮานโอ้ยเดาจะกระทืบมานี่
ลอยลอย
นี่ทางนี้ก็มาอีกแล้วโอ้โหสายย่อยมาตลอดปีงกันเนาะ โอ้
พี่เนี่ยได้แพทย์มันที่มันตึงข้างนะ พี่เด้อ
อันนี้ปิ้งเจ๊
ตัวใหญ่นี่บ่
เฮ้ยมาชุกเพ่อเฮ้ยได้ได้ด้านหนึ่งมาคอตัวนี้คอ
กระดาษนี่อยู่พอจะจะปีนเขาจ้ะ อันนี้ค่ะพี่พี่
เออ
เยอะแม่จะได้ แม่แล้วกูขึ้นเรา มันเป็นเทนเอานอกเอานอกอยู่นี่เลย น่าเจ้าน่ะ มูนกับพืชไม่ได้ มีมอนมีแมนพี่เลย กูเอาจ้า ลาอยู่เออ นี่ซ้ำเดียว ชื่อผาเชิญน่ะ
อันดูเพื่อไทยกระต้องนี่เด้
นี่ สาวสีฟองกับสาวดาวพรเพิ่นก็มา
กินแล้ววันนี้นะ
บ่
ซอย
เฮ้ย
ซอยซีนหมูสิ
อิ่มแล้วเปล่า บ้าปลากระต้องเด้ไม่ได้มาเปล่า
เฮ็ดหมูกระทะบ่หรือว่าเฮ็ดชิ้นดาดตัวนี้นะ
ชื่อเพื่อมา
เรามีมากกว่าเรา
พอน้ำมาเลยค่ะ
เขามักมักตัวเตอตัวตั้มตัวมักแต่กระต้อง
เชิญ น้ำมาเลยค่ะ โอ้มโคมาก่อนเนาะ อืม จำนี้บ่เฮ้ย
นี่ทางสาวสิทธาสอนเพิ่น ซ้ำท้ายซ้ำว้าละ เออ
มามีนะ
ส่วนใดส่วนหนึ่งก็อิ่มไปพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อผักนี่หลายผักกับนะ
มูจะซอยนี่เพิ่นอย่าไปคุณท่าน
อ้าว มาเฮ้ยจะพาหา
อ่าสาวไรพรเพิ่นก็ปิ้งซีนหมูพี่น้องเต็มเลย
แต่แซ่บเท่าไร
โอ้เต็มเตาไฟเลย เพื่อเอาไม้ยาวก็ได้นะ
โอ้ยไม่ชัดในพี่ถึง
ไม่ถึงเพื่อแก้มแดงมาแล้วจ้ะ
เอายาวๆอันนี้แล้วสาเหตุจะได้ไม้ยาวนะ
<laughs> ว้า
แก้มแดงตอกอยู่แล้ว
แฮมไฟจนแก้มแดงแล้วเปลี่ยนเพจเอาไม้ยาวมาเค้เค้เอามานี่ โอ้ ทางหอนทาง แฮม ทางจี้พร้อม ทางปิ้งน้ำแซ่บเลยพี่น้องมื้อนี้นะ กินน้ำกันโฮเซลหลายคนแซวๆ
โอ้ถึงมาทีนึง กับว่าเขาจะคอย
เนาะ
แล้ว ไปไว้ไปไว้ก็ต้องไป
เฮ็ดกระโตกไม้แล้ว <laughs> ถือว่าเฮาเคยไปได้นะใช้สูตรเคลงเซอร์เลย
อันนี้กาวเลยเนาะ
โอ้
พุ่งเพิ่ม
พุงหมู เอาโลดเอาโลด เคเอาเลย
ช่วยมันดีครับ
นี่มาอีทยอยมาอี โตซุกโตซุก โตเก้าซุกโตไม้ต่อนะ
คอยนี่ล่ะชุก
แม่โคแล้วเฝ้าตลอด
แม่โคนี่มันสิชุกก่อน
แม่โคสิซุกก่อนแล้ว โธ่
เขาตลอด
ได้แต่เฝ้าบ่ได้เฝ้าปิง ไม่ได้กินน้ำมูโลด <laughs> โอ้ศีล
โย
ซอยศีลเฮ็ดหมูกระทะกะถือว่าได้หลายพอสมควรอยู่เนาะ
มีไม่ได้แม่นี่ก็ยังมีแล้วนะ
อ๋อ เออทั้งตับทั้งตับทั้งศีลโอ้ โอ้ยังมีทันหมดได้ มามอนเอ้ยพอแล้วกินแต่เฮิงแล้วพี่ย่าอีกเถอะ
โอ้ยติดชายานะติ
เธอผมมาตำลังกินแน่
สายตาอยู่เปิดงั้น
หมูกระทะ ทีมงานเฮ็ดกันแล้วอยู่ป้าสีมือบ่นี่นะ
ลงแกงลงกา
เพิ่มเพิ่มกินยาก้อนไข้นะ
เป็นซอยเป็นกินยาก่อนไข้
เพิ่นเริ่มพอเดียวขาล้นก็แล้วโอ้ยขิงงอมันเข้มนี่ เพื่อจับดูก็เข้มล้นสีนะเส
เข้มที่มือบ่
ไรยางลีชุยจักวิลวิยา
เขาว่ากินยาก่อนไข้
ไม่เลย
บ้านเลยบ้านเลยกินยาก่อนไข้เนาะ
กินยาก่อนไข้
ระวังพันให้เด้อเฉพาะโหลายเด้อ
เจ็บท้องละ ยังละใครกินยาละ
เยอะยันไข้ได้
บ้านบ้านเท่าไหร่
จับตัวจับเห็น
ครับเอาละนะผู้กะซอย
นี่น่ะเราอีกถ่าย
เออสาวไรพรสาวไรพรจะแล้วละบอ
มาน้ำรัง
ค่ะกล้องฉลาดโลด
เบิดเบิด เบิดเบิด
หมดอยู่แล้วหมดอยู่แล้ว
อ่าระวังสาวไร่พรกับสาวดาวพรผู้เลิกละให้มื้อนี้เนาะ
พี่เบิร์ด ยาวอีกที่บอดดีแล้วยอดนั่นน่ะได้วะน่ะได้ได้ได้ ผงสินดาด
แม่จะดาว่าตัวอะไร
เสือลายเนาะเสือลายมันจึงโน่ลายเสือลาย
ไป
เปิงลาย
ไปทั้งเลย
เสือลายมันนั่นมดเสือลายได้เสือลายแห้งแซ่บเปิดเนาะ
อันนี้ทุกคนเลย
เสือนี่
นี่บ่ไมโคร
โน่แล้วโน่อี
ไมโคร
ไมโครแล้วนี่นะ ไมโครโหพระ
แซ่บๆเด้อแซ่บๆเด้อแซ่บๆเด้อ
ไมโครตาเล่แล้ว
นี่เล็กไม่ได้เห็นหมดเลย
แซ่บอยู่เลยแซ่บแซ่บ ไมโครกระชึมแล้วนี่ในบ้านผู้
เชอก็เชอมึงเก็บแห้ง
งานอยู่หันละเดี๋ยวทำแก้ว
บ่ผู้งามก็มู่เขาเชอๆเขาว่าขึ้นก็ไม้เก่งแต่
บ่บัดนี้นะสะพอน
ได้ได้
เอาว่าไม้ขลดนะ
เป็นจะดีบ่ปรุงนะ
เป็นนั่นแหละ พี่เลือพี่เลือเซอร์ไปหมด
เขาไม่ก็เชื่ออี
เซอร์ไปแดกกันเซอร์
เดี๋ยวไปเคยกินชิ้นดาดเจอเขาไม่พี่น้องเอ้ย
มาลองมึงเด้อ
ก็ชิ้นดาบนะ
แม่นอันนี้นะ
กินยางอันนี้นะ
หมูกระทะบ่นี่นะ
ชิ้นยางบ่
เออ
มาหนู
แต่แต่ไม่ว่าเราซอยเองมันก็เลยต้นมีงามมันนะ
เฮ้ยซอยเฮ้ยซอยเฮ้ยจะทำงานบ่
แม่นคนทำงานซอยนะงามเฮาซอยนั่นมีงามตามเฮากิน
นี่มาเบิ่งสินดาดเฮาพี่น้องโอ้โต ได้ทีแล้วนี่ โอ้หม้อกับหม้อแบบทันสมัยเลยนะ หม้อไฟฟ้าเลยนะโอ้ แต่ฟดจะจัดแล้ว
ไม่ถูก
นะเบเฮจะตีนเต็งไม่ถูกนั่น
ไม่ถูกไว้นะไม่ถูกไม่ถูกเพื่อไปกินแมวนี่
ไอ้ทั่วเพิ่นน้อยก็ได้
ย่างย่างใส่ไก่
เออ
ห้ามเอาทางนี้เด้อต้องเอาทางนี้
ไม่ทู่ไม่ทู่เพิ่นละไปกินเฮ
สุกแล้วบ่นะสุกแล้ว โอ้สินดาดก็เริ่มได้ทีแล้วฮั่น สาวใหญ่เทแล้วโอ้เก็บจะด้วยปั๊บโลด เจอจะแจ้วมันนี่จ้ะ
มาที่เริ่มมานะ
เออแจ้วสำเร็จรูปเลยเนาะสบายนี่แต่ทอดจะจอกเลยนะ
พ่อมีจันเอากินนั่น
เริ่มได้ทีแล้วพี่น้องเอ้ย
คอยดิ
นี่กระทาแต่มันสุกนะมันสุกกะที่จำไปจำลาวเลยนะ
จะกินได้เลยฮะ
เพื่อขีบเพื่อขีบมันแล้วค่อยไปทันได้ขีบอยู่ปะนี้
โย่คอยจำไม่ลายคอยลายจำไม่ลายเลยไม่ต้องเอาอีก เอา แซ่บบ่ แซ่บบ่นะกระดูลง
เออเฮินมันโน่วะ
เพราะน้ำมันโน่ ปิดไว้ นู่นน่ะอันน้อยๆก็ยังเป็นที่เจ้าละเด้ออีลา
ฮอดดับบ่อีเอ้ย
ฮอดแล้ว
ซิมก่อนก็เลยคุยแจ้วก่อนป้าตก
สาวดาพรเอ้ย อันนี้ก็คือของเจ้าเด้อ ต้น
โอ้ยมาอย่าซิมซะดอก
พอได้ เอาเสื้อหันละ พอแม่ทุกคนเจ้า เจ้ากิน
ห้ามห้ามห้าม ห้าม ห้ามเอามาเว้นก้นโทรศัพท์นั่นละ
ไปก่อนโทรศัพท์กินข้าวก่อน
นี่ก็เป๊กแล้วมันเต็มค่ะ
ซอย ซอย
แม่โคบริการเต็มที่เลยนะ แต่ช่วงนี้เฮอลูกหลานกินก่อนพี่น้องเอ้ย ลูกลูกหลานหลานกินอิ่มแล้วก็ ทางทีมงานผู้ใหญ่เฮา ไปกินตำลังนะ
ลิงน้อย
แม่โคเฮาถือว่าฮับเวนักสุดนี้นะฮับเวนักแล้ว ฮับ ฮับสายทางผู้ใหญ่ฮับสายทางผู้น้อยเลยช่วงนี้นะ
ออกออก
อันนี้คิวเล็กน้อยไปเลยคีบรถเนี่ยคีบรถแซ่บ แซ่บแล้วได้
ค่อยค่อยไปเห็นน้ำเจ้ากินกินนี่ เอาไม้ดูเอาไม้ดู
ลุกแล้วเนาะ
เลยเลย
เอาข้าวเยอะ
เออเอาเชือกก็ได้
มาอันนี้นะเฮาตั้งแต่ทำอีท ยังมีอิ่มอยู่
บ่ไม่เคยกินจริงครับบ้านนอกอะไรนั่น
เฮ้ยลูกลูกเพิร์กระต้องว่ามีว้าวลูกเพิร์กระต้องนะ
กินอยู่เปล่า
เห็นป่ะ
เคยกินแต่กระทะ
นี่นะ ลูกเพิร์กได้กระต้องได้แต่ยิ้มมีว้าวลูกเพิร์กกระต้อง
เชื่อไหมชูปลาไปก็ออกมา
เบอร์เลยต้องกินนี่
ได้แต่ยิ้ม
ชื่อเลิกอ่าน
แซ่บป่ะป้า
ว่ามันก็ต้องนะ
ป้า แซ่บมอง มีคำตอบ จงใจมีพ่อเบอยู่
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เออยิ้มนี่แปลว่าแซ่บ จะสอนเนี่ยจ้าเพราะมันลักลีกินอยู่เด้
พี่น้อง
น้ำแห้งเดี๋ยวเชื่ออีก
แกเป็นน้ำยาได้พี่เคยกิน
น้ำแห้งเดี๋ยวเชื่ออีได้น้ำนั่น
คอยมักเพชรเขาน่ะ เพชรเลย เพชรแซ่บเลย
เชื่ออีน้ำนั่น
เส้นร่อนนะชิ้นมาละ ยังทันเอา
ไอ้ก่อน
บรรยากาศมนต์ซึนโฮเซลนะพี่น้องเอ้ย ถือว่าส่งท้ายปีเก้าต้อนรับปีใหม่นะ นะ เอฟ ซี สาวสีเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อหมูกินเล้งนะขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เด้อให้ร่ำรวยต่อไปนะ นี่โอ้แต่ละคนกะได้ทีเลยเรื่องเว้าเรื่องเว้าเสียงดังแล้วแต่ละคนกะ
มันมีเยอะมันนี่นะมันวาง
เพื่อเจ้าภาพไปหนังเปย์อยู่พวกมันนี่ โอ้
คือเห็นเจ้าพรเก่งเนี่ยคือว่า
เอาน้ำมาน้องโอ้ยยังไงลูก นี่น้ำนี่นี่นี่น้ำนี่
โอ้ทั้งศีลทั้งน้ำทั้งต้อนเพื่อเขาก็ตื้มเลยเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหมูเฮาเป็นโตเลยนะรอบนี้นะยังอยู่กับซ้ำยังหลายอยู่
เขาไม่ไล่ก็มา
เดี๋ยวส่วนใดส่วนหนึงก็อิ่มหลายแล้ว ทีมงานเด็กน้อยก็อิ่มแล้วไปแล้วไปหาลิ้นแล้ว หลายคนนะทีมงานนะ
ยังลายอยู่ได้ไหม
กินมนต์ซื้อโฮเซลกันนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ แต่ว่าเบียร์เหล้าเฮาก็มาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> รวมเป็นห้าล่างแล้วรอบนี้นะ เมื่อเช้านี่สามเอามาอีกสองมันรวมเป็นห้าแล้ว
เขามาเพิ่ม
ลังคนขวา เออจ้ะ
พออีไล่พอพออีไล่
อ่ะตอนนี้ก็ ถือว่ากินปีใหม่ก็มาฮอตเทิร์นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ถือว่าทีมงานกินต่อนะค่อยบ่ไหวแล้วค่อยมาก่อนนะรอบนี้นะแต่ว่ากินก็โอ้กินชิ้นหมูนะ เออชิ้นหมูทางทีมงานแม่อันสาวสิท่าเพิ่นนะเลี้ยงมานี่นะ ถือว่าแซ่บโน่พอแล้วนะกินอิ่มแล้วสำราญแต่ละคนก็ เออค่อยกลับมาฮอตเทิร์นแล้วช่วงนี้ก็กับสะพอนกับฮอตเทิร์นแล้ว เออฉะนั้นคลิปนี้ค่อยกสิขอฝากไว้เพียงสำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปไว้เด้อ และขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชม คลิปแต่ละคลิปแต่ต้นจนจบนะขอบใจหลายๆ